สวัสดีครับ วันนี้เรามาเรียนกันในวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองโดยคุณครู Praderm นะครับ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของธรรมชาติของชีวิตมนุษย์ ไปดูกันนะครับว่าธรรมชาติของชีวิตมนุษย์นั้นเป็นอย่างไรครับธรรมชาติของชีวิตมนุษย์นะครับจะแบ่งเป็นช่วงวัยต่างๆของมนุษย์นะครับวัยต่างๆนั้นเราจะแบ่งตามอายุของเขานั่นเองนะครับ เริ่มต้นจากนะครับเมื่อคลอดออกมาเป็นทารกนะครับมนุษย์จะเจริญเติบโตและเปลี่ยนแปลงไปตามวัยดังนี้ครับดูจากในรูปนะครับนักเรียนนะครับเด็กที่อยู่ในที่นอนนี้นะครับที่เบาะนี้นะครับเราเรียกว่าวัยอะไรเอ่ยวัยทารกนะครับเมื่อทารกนะครับเจริญเติบโตขึ้นก็จะกลายเป็นเรียกเขาเรียกว่าวัยก่อนเรียนนะครับคือวัยที่ก่อนที่จะเข้าโรงเรียนนะครับนั้นใส่ชุดนักเรียนก็จะเป็นวัยเรียนครับเมื่อเราเรียนจบแล้วนะครับเมื่อเริ่มโตขึ้นนะครับเราก็จะเป็นวัยรุ่นนะครับวัยรุ่นแล้วนะครับเมื่อเราโตขึ้นไปอีกนะครับก็จะกลายเป็นวัยผู้ใหญ่นะครับเมื่อเราเริ่มอายุมากขึ้นนะครับเราก็จะเป็นวัยผู้สูงอายุหรือวัยชรานั่นเองครับอันนี้นะครับก็จะเป็นการเจริญเติบโตตามวัยของมนุษย์นั่นเองนะครับมีวัยต่างๆนะครับเรามาดูกันนะครับว่าในวัยแรกคือวัยอะไรนะครับนักเรียนเห็นเด็กคนนี้ไหมนะครับคิดว่าเด็กคนนี้เขาเรียกว่าวัยอะไรครับเขาเรียกว่าวัยทารกนั่นเองนะครับนะวัยทารกคืออะไรนะครับวัยทารกก็คือเด็กนะครับช่วงอายุตั้งแต่แรกเกิดจนถึงหนึ่งปีนั่นเองนะครับเป็นวัยที่ต้องได้รับการดูแลเอาใจใส่อย่างใกล้ชิดนะครับเพราะยังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะครับถ้าเกิดนักเรียนมีน้องอยู่ที่บ้านนะน้องเพิ่งคลอดนะนักเรียนเห็นไหมนะครับน้องยังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะครับพ่อแม่ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดถ้าเรามีน้องอยู่ที่บ้านนะครับนะก็ช่วยพ่อแม่ดูแลน้องอย่างใกล้ชิดนะครับ วัยต่อไปนะครับ นะ เป็นวัยก่อนเรียนนะครับ วัยก่อนเรียนคือช่วงอายุตั้งแต่หนึ่งปีถึงหกปีนะครับก่อนที่เราจะเข้าโรงเรียนนะครับ เป็นวัยที่มีการเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วนะเดินและวิ่งได้คล่อง มีความซุกซนนะครับไม่ชอบอยู่นิ่งสามารถช่วยเหลือตัวเองได้บ้างนะครับเช่นการรับประทานอาหารนะการอาบน้ำการแปรงฟันด้วยตัวเองนะครับ ต่อไปครับ เป็น วัยเรียนนั่นเองนะครับ วัยเรียนนะครับคือช่วงอายุตั้งแต่ หกปีถึงสิบสองปี นะครับ เป็นวัยที่มีการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายมีน้ำหนักและส่วนสูงเพิ่มมากขึ้นสามารถเรียนรู้และเข้าใจสิ่งต่างๆเพื่อดูแลตนเองได้ อ้าวนักเรียนครับตอนนี้เราอยู่ปอะไรเอ่ย เอาเราอยู่ในปสองนะครับปสองอายุประมาณกี่ขวบครับปสองอายุประมาณแปดขวบเพราะฉะนั้นนักเรียนอยู่ในวัยไหนครับ อ๋อนักเรียนก็จะอยู่ในวัยเรียนนั่นเองนะครับอยู่ปสองก็จะอยู่ในวัยเรียนนะครับ อ่ะต่อไปนะครับนะ เป็นวัยรุ่นนะครับคือช่วงวัยตั้งแต่อายุ สิบสองถึงยี่สิบ ปีนะครับเป็นวัยที่มีการเจริญเติบโตและมีการเปลี่ยนแปลงทางเพศอย่างชัดเจนนะครับมีอารมณ์อ่อนไหวง่ายชอบอยู่กับกลุ่มเพื่อนนะครับถ้าเกิดใครมีพี่นะพี่ก็ชอบไปอยู่กับเพื่อนๆใช่ไหมครับนะ อ้าวต่อไปนะครับมีรูปนะคนนั่งทำงานอยู่นะครับ อ้าวมีรูปการแต่งงานด้วย ครับโอ้มีรูปครอบครัวด้วยอันนี้จะเป็นวัยอะไรครับ อันนี้ก็จะเป็นวัยผู้ใหญ่นะครับนะ วัยผู้ใหญ่นะครับคือช่วงอายุตั้งแต่ ยี่สิบ ปีถึง หกสิบ ปีเป็นวัยที่มีการเจริญเติบโตอย่างสมบูรณ์มีอารมณ์ที่มั่นคงนะครับเป็นวัยที่ต้องทำงานและมีครอบครัว คุณพ่อคุณแม่ของนักเรียนนะครับก็จะอยู่ในวัยผู้ใหญ่ นะครับ อ้าวต่อไปนะครับมีรูปของ คุณตาคุณยายนะครับนะอันนี้จะเป็นวัยอะไรเอ่ย เป็นวัยผู้สูงอายุนะครับ วัยผู้สูงอายุหรือวัยชรานะครับก็คือตั้งแต่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนะครับท่านจะมีสภาพร่างกายที่เสื่อมลงนะครับเดินช้าลงคิดช้าลงสุขภาพร่างกายไม่แข็งแรงนะครับเป็นวัยที่ต้องการความรัก การดูแลเอาใจใส่จากลูกหลานนะครับถ้าเกิดที่บ้านของนักเรียนนะครับมีคุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่าอยู่ นะครับก็ดูแลเอาใจใส่ท่านนะครับให้ความรักกับท่านนะ เพราะท่านนะครับสุขภาพเริ่มไม่แข็งแรงแล้วนะครับ มนุษย์เรานะครับจะมีธรรมชาติของชีวิตอยู่นะครับ ธรรมชาติของชีวิตมนุษย์นั้นนะครับ จะมีอยู่สี่อย่างนั่นก็คือ การเกิดนะครับนะเห็นเห็นเด็กในเบาะไหมครับนักเรียนการเกิดนะเด็กเพิ่งเกิดมา การแก่นะครับมีคุณยายอยู่ใช่ไหมการเจ็บนะครับ เห็นคุณ พยาบาลดูแลคนป่วยอยู่ก็คือการเจ็บนะครับ แล้วก็การตายนะครับ ธรรมชาติของชีวิตมนุษย์นี้นะครับ จะมีการเกิดการแก่การเจ็บการตาย ซึ่งทุกคนไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้นะครับ นะครับ ดูกัน อย่างแรกนะครับก็คือการเกิด นะครับ การเกิดนะครับ คือเริ่มจากมนุษย์นั้นเริ่มเกิดจากการที่คุณแม่ตั้งครรภ์ประมาณเก้าเดือนนะครับ แล้วจึงคลอดเรามาเป็นทารกนะครับ ทารกนะครับจะเป็นวัยเริ่มต้นของชีวิตนะครับ ทารกคลอดออกมาแล้วนะครับ ก็ถือว่ามีการเกิดเกิดขึ้นนะครับ ไปนะครับนะมีรูปคุณยายอยู่นะครับนะ คุณยายก็มีผมสีขาวนะครับ ก็เรียกว่า คนแก่นะครับ ก็คือการแก่นั่นเองนะครับ วัยสูงอายุหรือการแก่นะครับ เป็น ช่วงมนุษย์ที่นะครับจะเดินเติบโตไปตามวัย คือว่าตั้งแต่วัยทารก เป็นวัยรุ่น เป็นวัยก่อนเรียน เป็นวัยผู้ใหญ่ จนกระทั่งถึงวัยสูงอายุหรือวัยชรานั่นเองครับ ทุกคนก็ต้องแก่เนาะนะครับ อ้าวนี่คนนี้นะครับไปนอนอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ ให้คุณพยาบาลดูแลอยู่ นะ เขาก็เกิดอาการบาดเจ็บหรือป่วยไข้นะครับ ก็คือการเจ็บนั่นเอง การเจ็บก็สามารถเกิดขึ้นได้ทุกเพศทุกวัยนะครับ ไม่ว่าจะเด็กจะผู้ใหญ่นะครับ ก็สามารถป่วยได้เจ็บได้นะครับ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับทุกคนนะครับ หากไม่ดูแลรักษาสุขภาพ หรือปฏิบัติตนด้วยความประมาท ก็อาจจะต้องไปนอนโรงพยาบาลเหมือนเขาได้นะครับ สุดท้ายนะครับก็คือการตาย การตายเป็นการสิ้นสุด ชีวิตตามธรรมชาติของมนุษย์นะครับ และเกิดขึ้นได้กับทุกเพศทุกวัยทุกคน โดยมีหลายสาเหตุนะครับ เช่น ความเสื่อมโทรมของร่างกายนะครับ การเจ็บป่วย หรืออุบัติเหตุ การตายนะครับ เกิดขึ้นได้กับทุกคนนะครับ ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ การเกิดการแก่การเจ็บการตายนั้นนะครับเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แต่เราสามารถดำรงชีวิตให้ยาวนานและมีความสุขได้ด้วยการดูแลรักษาสุขภาพจิตใจให้สมบูรณ์แข็งแรงและทำสิ่งต่างๆด้วยความไม่ประมาทนะครับ การเกิดและการเจริญเติบโตถึงวัยสูงอายุรวมถึงการเจ็บป่วยการตายที่อาจเกิดขึ้นได้กับทุกเพศทุกวัย นั้น ก็คือธรรมชาติของชีวิตมนุษย์ทุกคนนั่นเองครับ สำหรับการเรียนเรื่องธรรมชาติของชีวิตมนุษย์ ก็จบแล้วนะครับคุณครูก็ขอฝากให้นักเรียนทบทวนความรู้และทำงานที่คุณครูมอบหมายให้เรียบร้อยด้วยนะครับ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพด้วยไว้เจอกันครั้งหน้าอย่าลืมกดไลค์ให้คุณครูด้วยนะครับสวัสดีครับ